ณโรงพยาบาลปลายลอนดอนสหราช ตามจารึกสุพรรณบัตรว่าอภิบาลพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ กอบกับทรงประ ลำดับต่อไปเชิญท่านพระประพัฒน์สมวัฒนายุทธรองผู้ว่าราชการ วันเผา นะครับนี่ และเมื่อเจ้าหน้าที่เทียบ แผ่ดอกไม้สดแล้วนะครับท่านจะได้เปิดกลวยเป็นลำดับ
เศร้าฝ่าพระบาท เนื่องในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยทหาร ตำรวจ เหล่ากาชาดจังหวัด ต่างมีความปลาบปลื้มปิติ สมนัส ใต้ฝ่าพระบาท ทรงปฏิบัติด้วยพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อบำบัดด้านสังคมสงเคราะห์ ทรงรับโครงการต่างๆของสภาขวัญกำลังใจ และมีชีวิตที่ดีขึ้น ด้านสาธารณทั้งทางการรักษาพยาบาล ยารักษาโรค และความเป็นอยู่ของผู้ราชินูปถัมภ์ เพื่อช่วยเด็กและเยาวชนรวมทั้ง
วันเผา ต้อง ชุดที่สองครับเรียนเชิญ
เดี๋ยวขอ
ช่างภาพฝากดูด้วยเลยครับถ้าเครื่องแบบหรืออะไรไม่เรียบร้อยนะครับเข้าไปบอกได้เลย